งานนี้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็เดินทางไปด้วยไปพูดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะที่จะทำอย่างไรให้พลังงานซอฟต์พาวเวอร์นี้ค่ะทำให้เศรษฐกิจของไทยดีขึ้นกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน เธอก็เดินทางไปพูดเรื่องนี้ในงานนี้นะคะ คุณแพทองธารชินวัตรค่ะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เปิดบรรยายพิเศษในหัวข้อ Soft Power The Great Challenger ในงานสัมมนา Thailand สองพันยี่สิบสี่ Beyond Red Ocean นะคะ งานนี้จัดโดยประชาชาติธุรกิจค่ะ แพทองธารค่ะ เริ่มอธิบายคำว่า Soft Power บอกว่าในมุมมองของรัฐบาล มองว่านี่คืออำนาจหนึ่งที่จะโอบรับวัฒนธรรมใหม่ๆ ได้โดยไม่มีการบีบบังคับค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น นั่นก็คือหนังอินเดียค่ะ ถ้าทุกๆท่าน เราก็จะงงกันนะคะว่าคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ย แล้วสรุปแล้วเนี่ยมันคืออะไรล่ะ รัฐบาลที่ทำอยู่แปลความหมายของ ซอฟต์พาวเวอร์ ว่ายังไงนะคะ ซอฟต์พาวเวอร์ ก็คืออำนาจหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เกิดขึ้นในสังคมหนึ่งหรือประเทศหนึ่ง พร้อมที่จะโอบรับวัฒนธรรมอื่นๆที่เข้ามาได้ โดยไม่มีการบีบบังคับ
แล้วก็ยกตัวอย่างซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะคะ อย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อก่อนคนนิยมใช้ของญี่ปุ่น แต่ สิบ ปีผ่านมามีสินค้าจากเกาหลีแล้วจีนมาตีตลาดค่ะ แล้วก็จากตัวอย่างนี้เนี่ยจะทำให้เห็นว่าพื้นที่ของซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ ยังมีอยู่นะคะ เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาได้ หากเริ่มต้นแล้วต้องไม่หยุดค่ะ โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลไทยก็คือจะทำยังไงให้ต้นทุนทางวัฒนธรรมที่เรามีสร้างซอฟต์พาวเวอร์นำมาซึ่งเศรษฐกิจที่ดีขึ้น และเพิ่มโอกาสให้พี่น้องประชาชน แต่ก่อนที่เราจะมีซอฟต์พาวเวอร์ได้เราต้องมีอะไร
อืม
คุณแพทองธารบอกว่าเราต้องมี หนึ่ง ต้นทุนทางวัฒนธรรม สอง คุณค่าทางการเมือง สาม นโยบายการต่างประเทศ ก็จะมาช่วยสนับสนุนและส่งเสริมให้ซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้นได้นะคะ โดยเธอบอกว่าส่วนแรกที่รัฐบาลจะพัฒนาอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เลยเนี่ยก็คือจะจัดตั้งเป็นองค์กรค่ะ
คงนึกไม่ออกเลย
Thailand Creative Content Agency หรือว่าตัวทักก้านั่นเองนะคะ
แล้วเราก็คงไม่ได้สนใจ
ที่เป็นการทำงานร่วมกันของรัฐบาลและภาคเอกชน เข้ามาเป็นอนุกรรมการ ใช้คนที่รู้จริง อยู่กับงานผลิตซอฟต์พาวเวอร์มาให้คำปรึกษา ตอนนี้อยู่ในระหว่างการจัดทำร่างพรบจัดตั้งทักก้าค่ะ คาดว่าจะแล้วเสร็จแล้วก็เสนอเข้าที่ประชุมรัฐสภาได้กลางปีหน้าค่ะ
การเพิ่มการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ในยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ย เราจะรวมแผนในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของพรบทักก้าค่ะ พรบนี้เนี่ย ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในการร่างพรบนี้อยู่ ซึ่งคิดว่าจะแล้วเสร็จนะคะ แล้วก็นำเสนอต่อผู้แทนสภาผู้แทนราษฎรภายในกลางปีหน้านี้ค่ะ ด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะ นอกจากนี้คุณแพทองธารยังพูดถึงหนึ่งนโยนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะคะที่พูดออกมาก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ประกาศกันมา
อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยตอนนั้นก็คือกรุงเทพเมืองแฟชั่นอันนี้เป็นการจุดพลุเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้คำ
ก็
อืม
ว่าซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
ว่าจะส่งเสริมการพัฒนาเพิ่มทักษะบุคลากร ผ่านกลไกกองทุนหมู่บ้านนะคะหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์จะสามารถช่วยยกระดับรายได้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยประชากรต่อครัวเรือนจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนค่ะ เพื่อก้าวพ้นเส้นความยากจน จากปัจจุบันเนี่ยครัวเรือนหนึ่งมีรายได้เฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งปัจจุบันนโยบาย หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ ได้นำร่องโครงการย่อยไปแล้วนะคะ ก็คือโครงการ หนึ่ง หมู่บ้าน หนึ่ง ร้านอาหารไทย ที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะอบรมประชาชนที่ เจ็ดหมื่น คน มีเชฟชื่อดังมาร่วมสร้างเป็นเชฟมาตรฐานเลยนะคะ แล้วก็ด้านกีฬาก็มีการยกระดับมวยไทย มีหลักสูตรชัดเจนมากขึ้น เพื่อให้เผยแพร่ขยายต่อให้เข้ากับต่างประเทศได้ด้วยค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย